พี่สมนึกวันนี้โอก็มีต้นหนึ่งที่โอจะให้พี่สมนึกดูค่ะ ว่าลักษณะต้นเป็นยังไง
ต้นนี้ลักษณะต้นนี้ ลักษณะแผลเป็นยังไงใช่ไหม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะดูให้
ที่โอมาเจอนะคะก็คือลักษณะต้นเหมือนเป็นรูจุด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 แล้วก็มีลักษณะของน้ำเยิ้มออกมาจากรูค่ะพี่ แล้วทีนี้โอก็เลยจัดการถากเปิดก็คือเปิดบริเวณแผลเท่าที่เห็นนะคะเนี่ยที่แล้วก็เปิดเนี่ยรอบต้นอ่ะมันก็จะเหลือตรงส่วนดีหน่อยนึงอะค่ะพี่ ที่โอทาช่วงนั้น ก็น่าจะประมาณสัก น่าจะ6 เดือนได้แล้วมั้งพี่ก่อนที่มัน จะมีลูกอะค่ะพี่
6 เดือน6 เดือนฤดูแล้ง
ได้ไหม ใช่ก่อนที่มันจะยังไม่มีดอกอะ
ครับฤดูแล้งไม่มีน้ำเป็นตัวนำพาเพราะฉะนั้นการที่ว่าเราจะบล็อกแผลให้อยู่ในกรอบพวกนี้ในฤดูแล้งจะรักษาง่ายกว่าในฤดูฝน
นั่นแหละ อ๋อค่ะ
ต้นนี้ไม่มีตำหนิแผลไม่มีตำหนิแผลหมายถึงว่าแผลตรงนี้จะหายเกือบ 100% แล้ว ครับเพราะว่าบริเวณแผลตรงนี้จะยุบ นะครับยุบนะฮะ ยุบ
อ๋อก็คือรอยต่อระหว่าง
เรารอยต่อระหว่างเนื้อเน่าผมเรียกว่าเนื้อหน้าแผลเนื้อเน่าแล้วก็เนื้อดี
ค่ะ
ครับอันนี้เนื้อเน่ามันก็จะยุบ เนื้อเน่าเนี้ยจะใช้งานไม่ได้นะครับโดยรอบต้นเป็นบริเวณกว้าง เนื้อที่มีมอด เข้าเนื้อที่มีสีเป็นสีเปิดมาเป็นสีชมพูเป็นสีส้มเหลืองเป็นสี สีช้ำๆเนี่ยผมเรียกว่าเนื้อหน้าแผลมันจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับพวกนี้ ครับมันจะใช้งานไม่ได้ นะครับมันจะใช้งานไม่ได้คือมันจะเน่าเสียทั้งหมด นะครับเน่าเสียทั้งหมด
แล้วอย่างนี้เราควรที่จะเปิดให้หมดไหมคะพี่
ก็ เนื้อแผลมันพัฒนาแล้วแล้วเนื้อมันแห้ง ถ้าเราดูคือเนื้อมันแห้งเนื้อมันไม่มีสีช้ำมันไม่มีสีแบบ สีชมพูอยู่เนื้อไม้แห้งหมาดขนาดนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับไม่ค่อยคือปล่อยวางเลยแต่ถ้าเปิดมา มันยังเป็นเนื้อสีชมพูอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อดี นี่นะครับเนื้อไม้แห้งนี้ปล่อยวางนะครับถ้ามันยังเป็น นะครับถ้าว่ามันยังเป็นเนื้อ สีแบบนี้อยู่แบบนี้ต้องไล่เก็บงานนะครับเพราะว่ามันไม่จบ
ลักษณะคือมันเป็นเส้นเป็นรอย
มันจะเป็นรอยเส้นขึ้นไปเป็นแนวตั้ง แต่ตัวนี้คือมันช้ำมันจะใช้ไม่ได้แล้วสีมันจะใช้ไม่ได้
แต่ถ้าแบบเป็น เนื้อไม้ทุเรียนดีๆก็คือมันจะไม่มีรอยพวกนี้ใช่ไหมพี่
ครับเนื้อมันจะสะอาดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้เปิดดูตรงแผลพัฒนาเลย เนี่ยเนื้อเน่าเนื้อเน่านี่คือเป็นเนื้อที่เราจะใช้งานไม่ได้ ครับเนื้อใช้งานได้คือเนื้อสีนี้ สะพานท่ออาหารที่สามารถเทคอาหารขึ้นต้นได้คือสีนี้
อืม
ครับสีนี้ใช้ไม่ได้ กิ่งที่มีปัญหาในอนาคต ก็จะเป็นกิ่งเหล่านี้ เพราะกิ่งเหล่านี้อยู่หน้าแผล
อยู่อ๋ออยู่หน้าแผล
พออยู่หน้าแผลเสร็จปุ๊บคอกิ่งเน่าหมด สะพานท่ออาหารเน่าทิ้งทั้งหมด
หมด
คอกิ่งเนี้ยมันก็จะเน่าทั้งหมด
อ๋อ
กิ่งเนี้ยอนาคตมันจะ ใบมันจะค่อยๆ เหลืองลงและร่วง ถ้าโอสังเกตกันเนี่ยเริ่มแล้ว
ใช่ใช่นี่ไงพี่
เริ่มแล้ว
อ่าค่ะ
แต่ถ้า บริเวณที่สะพานท่ออาหารยังดีอยู่เนี่ยตรงจุดเนี้ยเนี่ยใช่
ใบก็จะอาจะดี
ใบมันจะผิดกันเลยอย่างเงี้ยเริ่มถอดสีแล้ว มันจะชะงัก คือ อาจจะโดนสารเคมีแล้วเกิดความอ่อนแอแต่ว่าเขายังคงทำงานอยู่แบบ อันนี้คือทำงานไม่เต็มที่อ่ะ ยังทำงานไม่เต็มที่คืออยู่ในช่วงพีคอยู่ในช่วงที่ว่าอยากจะฟื้นอยู่ในช่วงที่ว่ากำลังฟื้นฟูตัวเอง เหมือนเราป่วยอ่ะเหมือนไฟท็อปมันก็เหมือนคนเหมือนกัน เมื่อมันโดนสารเคมีเข้าไปเยอะๆช็อตนิ่งอ่อนแอ พออ่อนแอแต่ปุ๊บเชื้อมันยังอยู่ มันก็พร้อมจะบูมได้เมื่อร่างกายคนอ่อนแอเปรียบเสมือนคนเป็น ไข้มาลาเรียมาแล้วอย่างเงี้ยพอมันเปลี่ยนไปอีกทีมันจะอาจจะเป็นมาลาเรียสายพันธุ์ใหม่ก็ได้ ครับเหมือนกัน